ซึ่งช่องคลอดของผู้หญิงเนี่ยจะมีความลึกประมาณ 3-4 นิ้ว การที่ อสุจินะคะจะสามารถเข้าไปในโพรงมดลูกได้เนี่ยเพื่อว่ายไปเจอกับไข่ของฝ่ายหญิงเนี่ย ก็ต้องสอดใส่ลึกพอสมควรค่ะ เพราะอันนี้นะคะคือช่องคลอดนะคะ ตรงนี้คือช่องคลอดของผู้หญิงนะคะ ตรงนี้นะคะคือปากมดลูกนะคะ ตรงที่อสุจิจะเข้าไปเจอกับไข่นะคะของผู้หญิงก็คือผู้ชายเนี่ยต้องมีการสอดใส่อวัยวะเพศชายเข้าไปในช่องคลอดก่อน ซึ่งช่องคลอดของผู้หญิงเนี่ยจะมีความลึกประมาณ 3-4 นิ้ว เพราะฉะนั้น น้องชายที่จะสอดใส่เข้าไปแล้วสามารถหลั่งอสุจิเพื่อให้อสุจิว่ายเข้าไปในปากมดลูกได้ แล้วเข้าไปเจอกับไข่ของฝ่ายหญิงได้นั้น เมื่อแข็งตัวก็ควรจะมีความยาวอยู่ที่ 3-4 นิ้วนะคะ เพราะถ้าสั้นมากๆนะคะ อยู่ได้แค่ตรงนี้เข้าไปได้แค่ตรงนี้ ก็เป็นเรื่องยากค่ะ ที่อสุจิจะสามารถว่ายเข้าไปในปากมดลูกได้เอง ถ้าหากว่าผู้ชายหลั่งอยู่แค่บริเวณนี้ เพราะส่วนใหญ่แล้วผู้ชายจะต้องเข้าไปสุดถึงตรงนี้ค่ะ เมื่อแข็งตัวเต็มที่ในขณะที่ถึงจุดสุดยอด จะมีการแข็งตัวเต็มที่ แล้วก็เข้าไปได้ค่อนข้างลึกมากๆ แล้วก็ถึงปากมดลูกค่ะ ช่วยให้อสุจิว่ายเข้าไปในโพรงมดลูกนะคะ ได้ แล้วก็ไปเจอกับไข่ ถ้ามันเหลือสั้นมากๆจริงๆ ก็คงจะเป็นเรื่องยากค่ะ ที่จะมีลูกด้วยวิธีธรรมชาติด้วยตัวเองได้